สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับ วันนี้วันพุธที่ 19 มกราคม 2022 นะครับพบกันใน วันต่อวันด้วยพระคำนะครับ ด้วยพระธรรมกิจการนะครับวันนี้กิจการ อยู่ในบทที่ 8 นะครับกิจการบทที่ 8 ผมนำในข้อที่ 1 ถึง 8 นะครับแบ่งปันกับเราทั้งหลาย ข้อ 1 ถึง 8 นะครับ มีใจความดังนี้ คราวนั้นเกิดการข่มเหงคริสตจักรครั้งใหญ่ในกรุงเยรูซาเล็ม และศิษย์ทั้งปวง นอกจากพวกอัครทูตได้กระจัดกระจายไปทั่วแคว้นยูเดียและสมาเรีย ผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าก็ฝังศพสเตเฟนไว้และคร่ำครวญอาลัยถึงท่านอย่างยิ่ง ฝ่าย ซาโลพยายามทำลายคริสตจักร โดยเข้าไปฉุดลากชายหญิง จากทุกบ้านทุกเรือนเอาไปจำไว้ในคุก ฝ่ายศิษย์ทั้งหลายซึ่งกระจัดกระจายไปก็เที่ยวประกาศพระวจนะนั้น ส่วนฟิลิป ก็ไปยังเมืองหนึ่งในแคว้นสมาเรียและประกาศ เรื่องพระคริสต์ให้ชาวเมืองนั้นฟัง ประชาชนก็พร้อมใจกันฟังถ้อยคำที่ฟิลิปได้ประกาศ เพราะเขาได้ยิน ท่านพูดและได้เห็นหมายสำคัญซึ่งท่านได้กระทำนั้น ด้วยว่าผีโสโครกที่สิงอยู่ในหลายคนก็ได้พากันร้องด้วยเสียงดังและออกจากคนเหล่านั้น และ คนที่เป็นโรคอัมพาตกับคนง่อยก็หายเป็นปกติ จึงเกิดความปลื้มปิติอย่างยิ่งในเมืองนั้นนะครับ นี่เป็นเนื้อหาและเป็นถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่ปรากฏอยู่ใน กิจการบทที่ 8 ซึ่งเราได้พบ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในบทที่ 7 ก่อนหน้านั้นเราพบสิ่งที่สเตเฟนนะครับได้ เป็นผู้หนึ่งที่ได้ยอมสละชีวิตของท่านเองนะครับถือว่าเป็นบุคคลแรกๆในยุคคริสตจักรนั้นที่ ถูกข่มเหงนะครับแล้วก็โดยใช้หินขว้างตายเพื่อนามของพระเยซูคริสต์นะฮะ เพราะการตายของสเตเฟนนั่นเองนะครับทำให้เกิดการ ในช่วงของสเตเฟนเนี่ยก็เกิดการข่มเหงใหญ่เกิดขึ้น ในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ และยิ่งมาอยู่ในยุคของในช่วงของสเตเฟนนะครับหลังจากที่เขาเองได้ สิ้นชีวิตลงนะครับทำให้นะครับ คนที่เชื่อในพระเจ้าที่มีความเชื่อในพระเจ้าในเวลานั้นนะครับ นอกจาก สาวกของพระองค์นะครับ ก็มีอีกหลายคนใช่ไหมครับที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็เริ่มกระจัดกระจายออกไปนะครับเพราะในเมืองใหญ่มีการข่มเหงเกิดขึ้นแล้ว ก็เลยกระจายกันไปตามแคว้นต่างๆ แต่ว่าผู้เชื่อเหล่านั้นนะครับ เขาออกไปพร้อมกับความหวังใจเขาออกไปพร้อมกับข่าวประเสริฐที่มีอยู่ในหัวใจของเขาอยู่แล้วเขาจึงไม่ว่าเขาจะไปที่ใดก็ตามเขาจึงนำข่าวประเสริฐหรือนำเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะครับความหวังใจการ รอดบาปหรือการที่จะคืนดีกับพระเจ้านะออกไปด้วยนะครับดังนั้นไม่ว่าเขาจะไปสถานที่ใดก็ตามคนเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอัครทูตก็ดีหรือศิษย์ทั่วไปก็ดีนะครับก็นำข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ออกไปด้วย ดังนั้นหัวข้อในเช้านี้ที่บอกว่าการเผยแพร่ ข่าวประเสริฐนะครับการเผยแพร่ข่าวประเสริฐเราจึงพบว่า เวลานั้นนะครับแม้ว่าจะมีการข่มเหงหนักเกิดขึ้นก็ตาม แต่เรายังพบผู้เชื่อมากมายที่เกิดขึ้นในเวลานั้นด้วยเหมือนกัน แม้ในบทที่8จะมีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาโลเนี่ยซึ่งภายหลังจะเปลี่ยนเป็นว่าเปาโลเนี่ยเวลานั้นเขายัง ไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์และเขามองว่าการที่เขาเข้าไปข่มเหงหรือจับคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะเขามองว่าคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นกลุ่มคนที่จะทำให้ศาสนาดั้งเดิมของเขานั้นผิดเพี้ยนไปหรือจะนำความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง มายังชนชาติอิสราเอล เขาจึงทำการข่มเหงเขาจึงทำการปกป้องศาสนาของเขาที่มีอยู่ซึ่งนั่นเป็นการเข้าใจว่าซาโลกำลังปกป้องเพื่อพระเจ้านั่นเองซึ่งภายหลังเราจะทำให้เราได้รู้เรื่องราวของซาโลนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเขากำลังข่มเหงพระเยซูคริสต์ซึ่งเขาไม่รู้ในเวลานั้นนะครับ ซาโลได้บอกว่าเขาพยายามข่มเหงคริสตจักรทำลายคริสตจักรโดยเข้าไปฉุดลากทั้งชายทั้งหญิงทุกบ้านทุกเรือนที่รู้ว่ามีคนเชื่อพระเยซูที่เป็นศิษย์พระเยซู มาจำไว้ในคุกเพื่อรอสู่การดำเนินคดีต่อไปนะแต่เราพบนะครับในข้อที่4เป็นต้นมาก็มีการประกาศมีการ มีผู้เชื่อเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ดังนั้นเราจึงรู้ว่ายิ่งมีการข่มเหงเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับ ยิ่งมีคนเชื่อเกิดขึ้นยิ่งเกิดผลมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับสิ่งที่สองที่มันเป็นปัจจัยสำคัญในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐในเวลานั้น นะครับซึ่งเราพบว่านี่เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า ทันทีที่มีการ สิ้นชีวิตลงของสเตเฟนนะใช่ไหมครับอย่างที่ผมได้บอกไปคือการกระจัดกระจายออกไปของสาวกเนี่ย ก็นำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปนะครับก็ไปแต่ละที่แต่ละแห่งทั้งแคว้นสมาเรียทั้งยูเดีย นะครับที่อยู่ในใกล้ ในอิสราเอล ก็ออกไปทุกๆแคว้นเลย ก็นำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปด้วยทำให้เวลานั้นแม้จะมีการเกิดการข่มเหงครั้งใหญ่ในกรุงเยรูซาเล็ม แต่ในรอบนอกยังไม่มีการข่มเหง เท่าไหร่นักนะครับ สาวก หรือศิษย์ทั้งหลายก็เลยใช้เวลานี้เองนะครับโอกาสนี้เองเมื่อเขาออกไปที่ไหนก็ตามไปหมู่บ้านใดก็ตามก็นำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปด้วยและพร้อมไปด้วยการทรงนำของพระเจ้าซึ่งในเวลานั้นพระเจ้าได้ทรงให้สาวกของพระองค์หรือผู้เชื่อของพระองค์ได้ ทำการอัศจรรย์นะครับเพื่อจะเป็นหมายสำคัญเพื่อจะเป็นหมายสำคัญเพื่อจะนำข่าวประเสริฐของพระเยซู เล่าให้เขาฟังเพื่อคนเหล่านั้นจะได้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์นะครับ เราจึงพบการเผยแพร่การประกาศข่าวประเสริฐในเวลานั้นนะครับ มีผู้เชื่อเกิดขึ้นมากมายในเวลานั้นนะครับเพราะเขาได้เห็นหมายสำคัญเพราะได้เห็นสิ่งที่ อย่างเช่นคนที่เป็นถูกผีเข้าหลายคนนะครับเมื่อมีการประกาศข่าวประเสริฐออกไป ขับโดยนามของพระเยซูคริสต์มีผีหลายผีนะครับได้ออกได้ร้องเสียงดังแล้วก็คนที่เป็นอัมพาตคนที่เป็นง่อยในเวลานั้นพระเจ้าได้ทรงทำการของพระองค์ ให้สามารถสาวกของพระองค์รักษา เขาให้หายได้ เมื่อเขาเห็นคนมากมายได้รับการรักษาชาวเมืองนั้นก็รู้สึกทึ่งแล้วก็รู้สึกอัศจรรย์ใจเขาจึง พร้อมที่จะรับฟังสิ่งที่เป็นสาระสำคัญที่สุดหลังจากการรักษาโรคก็คือสาระการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์การเสด็จมาของพระเยซูการสิ้นพระชนม์ที่บนกางเขนการเป็นขึ้นมาจากความตายและวันหนึ่งการที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายซึ่งเป็นความหวังใจเป็นความรอดบาปเป็นชีวิตนิรันดร์และเป็นความจริงที่คนทั้งหลายปรารถนาและรอคอย นะครับดังนั้น ในเช้านี้เราจึงพบสิ่งที่มันเป็นเรียกว่าการเริ่มต้นนะครับการประกาศข่าวประเสริฐการเผยแพร่ข่าวประเสริฐในเวลานั้นในยุคของการข่มเหงที่เกิดขึ้น แต่เรายังเห็นการเกิดผล เรายังเห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าแม้สเตเฟนจะสิ้นชีวิตลงก็ทำให้สาวกหรือศิษย์ของพระองค์เนี่ยกระจัดกระจายไปแต่การกระจัดกระจายไปนั้น ก็ยิ่งนำ การเกิดผลยิ่งนำพระพรมากขึ้นด้วยเพราะว่าเขาไปด้วยข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปที่ไหนเขาก็ประกาศที่นั่นนั่นคือความ ชื่นชมยินดีนั่นคือความหวังใจนั่นคือสิ่งที่เราพบว่ายิ่งมีการข่มเหงเท่าไหร่ ข่าวประเสริฐก็จะยิ่งเกิดผลเท่านั้นเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชข่าวประเสริฐเป็นความจริงเพราะนั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณพระเจ้า ให้เราทั้งหลายได้ยึดมั่นในข่าวประเสริฐให้เราทั้งหลายได้เชื่อวางใจในเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์ดำเนินตามถ้อยคำของพระองค์ให้สมกับ บรรพบุรุษหรือคนหลายคนที่ต้องยอมสละชีวิตเพื่อจะปกป้องและนำข่าวประเสริฐไปยังชุมชนไปยังคนอีกหลายคน และมาถึงเราทั้งหลาย ในบ้านของเราในประเทศของเราในเวลานี้ขอบคุณพระเจ้านะครับเราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์จากพระธรรมกิจการบทที่8ที่เราได้เห็น ในยุคของที่มีการข่มเหงเกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม แต่เราขอบคุณพระองค์แม้มีการข่มเหงเกิดขึ้น แต่เราก็ยังพบภาพของการกระจัดกระจายการเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระองค์ผ่านทางผู้ที่รักผู้ที่ยำเกรงพระองค์เพราะเขาออกไปด้วยความหวังใจและนำความจริงนำข่าวประเสริฐไปยังคนอีกหลายคนที่กำลังรู้สึกท้อใจและต้องการกำลังใจต้องการความหวังขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาเช้านี้ให้เราทั้งหลายได้เป็นคนที่ ยำเกรงเป็นคนที่วางใจในข่าวประเสริฐของพระองค์และยึดมั่น ในความหวังในความรอดที่องค์พระเยซูคริสต์ประทานให้กับเราและดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับถ้อยคำของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอการอวยพรทั้งสิ้นเกิดขึ้นกับเราทั้งหลายทั้งสุขภาพร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณที่เราจะใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ในทุกๆวันขอบคุณพระองค์เราทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ